สวัสดีครับ เราร้าน T-Box นะครับ จำหน่ายกล่องไปรษณีย์นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาทนะครับ เรามีทั้งกล่องพัสดุ เทปกาว ซองกระดาษ ซองขยายข้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์แพ็คสินค้าหลายชนิดเลยนะครับ นี่นะครับ เรามาดูสินค้าของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบับเบิ้ลนะครับ ราคาถูกมากเลยนะฮะ ลูกละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อย บาทนี่คืออ่าความยาว หนึ่งร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ขนาดครึ่งลูก แล้วก็มีขนาดเต็มลูกด้วยนะครับ เต็มลูกนี่น่าจะอยู่ อ่า ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อย บาทครับผม ลูกใหญ่นะครับ หน้ากว้างเท่า หน้ากว้างจะไม่เท่ากันนะครับ ลูกใหญ่นี่จะหน้ากว้าง หกสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้ว แล้วลูกเล็กนี่ก็จะหน้ากว้าง สามสิบ เซนติเมตร ก็คือครึ่งหนึ่งของ ของลูกใหญ่นะครับ และความยาวเท่ากันนะครับ กล่องของเรานะฮะ ก็มีขนาดตั้งแต่ไซส์มินินะครับ ไซส์เบอร์ศูนย์ ลงไปเรื่อยๆเลยครับ ก็มีหลายขนาดนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับ มาถึงขนาดกลางนะครับผม นี่ครับ นี่คือสต็อกสินค้าของเราครับ เรามีพร้อมจำหน่ายครับ พร้อมส่งเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ เอ่อ ต้องการกล่องนะฮะ ไปแพ็คสินค้า แม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าออนไลน์นะครับ ต้นทุนนะครับ ไม่แพงนะครับ ราคาส่ง ราคาถูกมากนะครับ เรามีกล่องหลายขนาดหลายเบอร์นะครับ แล้วก็พวกซองนะครับ นี่นะฮะ มีซอง แปะราคาอย่างชัดเจนนะครับ นี่ฮะ พวกเทปกาวก็มี สี่ ขนาดเลยนะครับ เล็ก แล้วก็ขนาดกลาง ขนาดใหญ่นะครับ นะ แล้วมีแบบเทปกาวที่เป็นระวังแตก อ่า ถุงแบบจ่าหน้าสีพาสเทลอ่อนๆ น่ารักน่ารักสวยๆนะครับ หรือจะเป็นถุงสีเข้มๆนะครับ ก็มีนะครับผม ก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะครับ ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่สามแยก สามกระบือเผือกนะครับ ใกล้มินิบิ๊กซีนะครับ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่นด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า อันนั้นคือตรงนั้นจะเป็นสามแยกนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเซเว่นจะอยู่ติดกันเลย แล้วร้านเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับผม สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะซื้อกล่องพัสดุราคาถูกราคาส่งนะครับ ราคาไม่แพง แนะนำมาที่ร้านเราได้เลยนะครับ ร้าน T-Box ครับ จังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม ตำบลสามควายเผือกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ